กลับเข้ามานะครับผมยังอยู่กับพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเราคุยกันถึงเรื่องร้อนๆเกี่ยวกับคาสิโนบ่อนนะครับก็เอาเป็นว่าเสแมวคิดว่า หนทางของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรณวันนี้
ครับ ครับ
ตีบตันมาก
ครับ
รอดถึงเดือนพฤษภาคมไหม
โอ้ตอนนี้ที่ประเมินนะจากบริบทและสภาวะแวดล้อมตอนนี้ ยืนยันว่าพฤษภาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีอันเป็นไป
จากอะไร
จากปัจจัยเราไล่ไปเลยตั้งแต่เกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจมา การอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านเนี่ยถือว่ากลยุทธ์ถูกต้องเพราะอภิปรายที่ท่านนายกคนเดียว แล้วเราย้อนประวัติศาสตร์ไปนะเมื่อมีการอภิปรายที่เป็นนายกคนเดียว สามสี่ คนที่ผ่านมาสุดท้ายเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่หมดทุกครั้งเพียงแต่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไว้หน้าซึ่งกันและกันไหมอ่ะผมยกมือให้ท่านส่วนมากจะยกมือให้ท่านแต่มีเงื่อนไขว่าท่านต้องลาออกนะ นะครับยกตัวอย่างกรณีท่านนายกบรรหารนะ
คือ อ๋ออ่ะเสียงสนับสนุนเกินครึ่ง
อ่า เสียงสนับสนุนจะยกมือผ่านทุกทีผ่านให้แต่บอกว่าเจ็ดวันท่านต้องลาออกแต่ท่านบรรหารเนี่ยท่านก็บอกท่านจะพิจารณาลาออกแต่การพิจารณาของท่านเนี่ยท่านกลับไปเป็นยุบสภา
อ่าท่านดัดหลังเลย
แต่ท่านก็พ้นอยู่ดี
อ่าท่านดัดหลังเลย
พลเอกชวลิตเหมือนกันก็ถูกบีบบังคับวิถีนั้นแล้วก็ต่อมาได้อีกสองเดือนแล้วก็ไปก็เรียบร้อย ฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเหตุปัจจัยการยกมือผ่านเป็นเรื่องปกติ เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะอยู่เป็นรัฐบาลมาด้วยกันแต่สุดท้ายว่าเฮ้ยแต่ท่านก็ต้องไป อันเดียวกันแต่อันนี้อาการน่าเป็นห่วงหนักกว่า ท่านบรรหารเนี่ยโดนอภิปรายหรือท่านบิ๊กจิ๋วเนี่ยโดนอภิปรายเนี่ยส่วนมากจะเป็นประเด็นเดียวนะ ท่านบรรหารก็วนอยู่เรื่องสัญชาติอะนะครับท่านบิ๊กจิ๋วก็เรื่องเศรษฐกิจ แต่รัฐบาลเนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยเขาเขาเรียกว่าอภิปรายปลายเปิด ปลายเปิดเพื่อให้มีกระบวนการต่อเนื่อง กระบวนการต่อเนื่องก็จะไปจบลงด้วยนิติสงคราม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรณีชั้นสิบสี่ของผู้นำจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินอันพายนั่นชัดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าฝ่ายค้านไม่ต้องดำเนินการต่อสามารถใช้บริการวุฒิสมาชิกหรือมีคนไปร้องต่ออะไรก็แต่เอาเนื้อหาสาระของอันพายน่ะซึ่งมีตัวอย่างมาแล้วที่คนถูกเล่นงานสองคน หญิงเนี่ยท่านปรินากับรัฐมนตรีโอรัฐมนตรีศึกษาเนี่ย สาระแบบเดียวกันเลยเพียงแต่ตรงนั้นเป็นที่สปกแต่อันนี้ที่วัดนะอาการหนักเข้าไปอีกแต่สาระไม่ได้ต่างกัน ซึ่งจะจบลงก็คือพ้นจากตำแหน่งไปในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตกับเรื่องมีปัญหาในเรื่อง ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงนะครับและอีกประเด็นหนึ่งแต่ของท่านนายกคนนี้อาการหนักเข้าไปอีก มันมีประเด็นที่ดินโผล่อีก เทมรีสอร์ทอะ
เขาใหญ่
อ่าซึ่งตรงนั้นอะเป็นที่ที่มีตำนานมาจากนิคมสร้างตนเอง ของกระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์ ปรากฏว่าที่ตรงนี้พอเจาะลึกไปเนี่ยมันออกโฉนดไม่ได้ มันเป็นที่ต้นน้ำลำธารแต่มันเกิดการออกมาได้แต่ตอนออกมาได้เนี่ยฝ่ายทางท่านนายกเนี่ยหรือเจ้าของที่ดินไปเนี่ยอ้างว่า มีประกาศคณะปฏิวัติยกเว้นให้ทำให้เกิดการมาแปลงเป็นโฉนดตอนหลังได้แต่ตอนนี้เขาไปสืบสภาพจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ประกาศคณะปฏิวัตินะไม่ได้ยกเว้นนะให้คุณมาออกได้ อันนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องที่ดินแล้วนะ สองพอมาสร้างรีสอร์ทรีสอร์ทเนี่ยสร้างปีห้าแปด แต่ปรากฏว่าใบอนุญาตที่มาสร้างเนี่ยมามีปีหกสอง
โอ้โห
แสดงว่าไอ้ตอนดำเนินการห้าแปด ห้าเก้า
เถื่อน
นั่นเท่ากับเถื่อนเห็นไหมมันก็มีความเสียหายหมดและที่เลวร้ายที่สุดไงเรื่องภาษี
เถื่อน พี เอ็น
ตั๋ว พี เอ็น นั่นล่ะอธิบายความไม่ได้เลยเพราะตอนนี้สังคมไปเชื่อตามที่คุณวิโรจน์อภิปรายว่ามันเป็นนิติกรรมอำพรางคือคุณไม่ประสงค์ที่จะจ่ายภาษีหรอกแต่ท่านนายกรีบมาออกตัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวปีหน้าจะจ่ายเพราะภาษีจะเกิดขึ้นเมื่อมีการจ่ายเงินซึ่งกันและกันจริงไหมแต่เขาบอกอะไรไอ้ไอ้ล่วงหน้ามาตั้ง เจ็ดแปด ปีมันไม่จ่ายซะเลยอะ อยู่ภาวะที่มีปัญญาที่จะจ่าย
ก็คนขายยังไม่ทวงถามอ่ะ
อันนี้ไง
คนขายยังไม่ถาม
อะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
คนขายรวยยังไม่อยากได้ตังค์
แล้วก็นี่แหละครับถูกเปิดไปเปิดไว้แน่นอนเรื่องไอ้คาสิโนที่เราพูดเพิ่งผ่านไปนะครับก็เป็นปัญหาแล้วสุดท้ายเนี่ย มันมาประเด็นหลักที่อื้ออึงอ่ะและการอภิปรายต้องถูกตัดตอนคือเรื่อง ไอ โอ ปฏิบัติการข่าวสาร
อ่ะ
อ่าซึ่งปฏิบัติการข่าวสารนั้นอาการหนักเลยนะมันไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทยนะหรือท่านนายกนะมันลามไปคุณอนุทินด้วยจริงไหมอ่า
อ่ะเข้าใจเพราะฉะนั้นเอาสี่เรื่องหลัก
อ่า อ่าแล้วพี่เสริมไปกันแล้วมันมาอาการหนักตรงไหนนะ คือเรื่องอุยกู
อ่า
ที่ส่งกลับโอ้โหลูกซ้ำกรรมซัดเลยมาเป็นและเรื่องอุยกูเนี่ยน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยนะที่ทำให้เรื่องภาษีรัฐบาลสหรัฐมาจัดการเราหนักขึ้นใช่ถูกต้องครับ
เมื่อเช้านี้ เอาสี่ห้าเรื่องหลักเนี่ยนะ
นั่นแหละครับอืม
ที่ไปอภิปราย
ครับ
แต่ละเรื่องผมก็เข้าใจว่าอาการหนักแหละอย่างที่เสแม่ว่าแต่มันต้องใช้เวลา
ใช่ครับอืม ใช่ครับ
แต่ถ้าผีซ้ำด้ามพลอยจริงๆคือเรื่องบ่อนหรือเปล่า
ครับ อ่ะถูกต้อง
เพราะเมื่อเมื่อเช้านี้เขาเคลื่อนแล้วนะเนี่ยเสื้อขาวกันน่ะ
ใช่คือมาเนี่ยมากันเรียบร้อยเลยแล้วมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเราเห็นนะมันครบทุกองค์คาพยพนะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทางเรียกว่า ทางวิชาการไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายศาสนาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายประชาชน้ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายการเมืองวุฒิสมาชิกอดีตวุฒิสมาชิก
โอ
มันไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นราชดำริไม่ว่าจะเพื่อสังคมอะไรต่างๆนะ
ใช่คลิปล่าสุดที่คลิปของท่านหลวงพ่อใช่ไหม
ใช่ไหมครับ อ่า
เออ
มันมาครบหมดเลยไง เพราะอันเนี้ย มันเห็นจริงๆเนี่ยสิ่งบอกเหตุเนี่ย ไอ้ฝ่ายความมั่นคงพี่ว่าเชื่อรู้แบบพี่นั่นแหละแต่ไม่รู้รายงานรัฐบาลหรือเปล่านะ
มีแว่วๆมาหรือยังมีแว่วๆมาหรือยังฝ่ายความมั่นคงอ่ะ
อ่ะมามีแว่วๆว่านะจริงๆเนี่ยเขาเตรียมการทุกอย่างไว้หมดแล้วเขารอวันวอเวลานอว่าเข้าสภาวันไหนเนี่ย ซัดเต็มที่เลย
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าแต่เพียงแต่ว่าพี่ยังแปลกใจว่า ไม่รู้ไอ้ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยมารายงานรัฐบาลไหมเพราะเราก็จะเห็นว่ารัฐบาลเนี้ย มันไม่เกิดเอกภาพแล้วก็ไม่มีพลังที่จะเกิดความร่วมมือแล้วดูง่ายๆพี่ถึงบอกภูมิคุ้มกันไม่มีตั้งแต่คดีพิเศษที่จะเล่นงานสว
อ่าอ่าอ่า
นั่นละ
ไอไอไอโพยนะอะไรที่บอกโพยอ่ะอ่า
ตั้งมากับมือทั้งนั้น คณะกรรมการตั้งมากับมือทั้งนั้น ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่มาร่วมประชุมเป็นคดีพิเศษเลย
ถ้าอย่างนั้นได้อย่างนั้นนะอ้าว
อ่าใช่ครับอืม
เรื่องของ Entertainment Complex เรื่องบ่อนนะ
ครับ ครับ
ณขณะนี้เราเห็นพลังประชารัฐภายใต้ลุงป้อม
ชัดเจน
คัดค้านชัดอะ
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่เหลือไม่มี
ใช่ครับ
แต่จริงๆในใจแทงกักทุกคนไหม
เอาหมดสิก็พี่ทิ้งบอกว่าตอนนี้มันตามน้ำไงมันเป็นช่วงจังหวะสลากกินแบ่งก็ขอรับสลากกินแบ่งดูแต่ตอนจบน่ะ
คือฉันไม่รักเธอ
ผมรับมาแรงส่วนเอาละ ก็ยังดีได้ติดไปนวมจริงไหมแต่ตอนจบรับรองเป็นพระเอกหมด
สมมุตินะ
อ่า
คุณ
เป็นพระเอกหมดนะเว้นพรรคเพื่อไทยแต่พรรคอื่นเนี่ยเป็นพระเอกหมดคือบอกว่าเป็นเอกสิทธิ์สสและสสก็คว่ำ
ตั้ม อ่าอ่าอ่าคุณตั้ม อ่ะคุณตั้มพิชิตชัยมงคล
นั่นแหละครับ
คุณจตุพรคุณนกเขาสมมุตินะ
ครับ ครับอ่ะสมมุตินะ
วันนี้เขาเริ่มแล้ว
ครับใช่ครับ
ถ้ารัฐบาลยังด่าหน้าเอาวันนี้
ครับ ครับ
ให้ได้ตามที่อนุสรณ์เอี่ยมสะอาด
ใช่ครับ ครับ
เลื่อนหรือไปเก้าสิบก่อนปิดสมัยประชุม
ครับ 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 นั่นแหละครับ
ม็อบมากันพรึบเลย
ใช่ครับ
พรรคร่วมจะพูดว่าอะไร
เป็นเอกสิทธิ์ของผู้แทนราษฎร
คว่ำมันวาระแรกเลยไหม
อ่าแล้วคว่ำซะเลยอ่าใช่ถูกต้องเป็นไปได้หมดเพราะเขาจะประเมินตอนตรงนี้ล่ะ แต่ณตอนนี้ที่พี่บอกไงมันเป็นช่วงของสลากกินแบ่ง
คือแทงกักตอนนี้แทงกัก
ติดปลายนวมซะหน่อยเออติดปลายนวมซะหน่อยอืม
สมมุติภูมิใจไทยคุณอนุทินบอกเป็นเอกสิทธิ์
ครับ ใช่ครับ
รวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์บอกโอ้ดูจากกระแสประชาชนแล้วเราไม่สามารถยกมือให้ได้
ครับ ถูกต้องครับ
ชาติไทยพัฒนาคุณท็อปนายใหญ่รอดนายน้อยรอดแต่ผมจะไม่รอดผมก็ไม่เอา
ครับ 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 ใช่
เพื่อไทยเขาบอกไม่เป็นไรพวกมึงออกไปเลยขอโทษนะ
ครับอ่า
เอาก้าวไกลมาก้าวไกลกล้าไหม
ก้าวไกลจะมาทำไมอ่ะก้าวไกลก็นั่งยิ้มอยู่แม้กระทั่งพรรคร่วมรัฐบาลนะประชาชาติเองก็จะบอกว่าเอ๊ะมันขัดหลักศาสนาอิสลาม
เปลืองตัว คืออันนี้ พลโทภราดรไม่ได้พูดเพื่อลดความร้อนแรงของม็อบใช่ไหม
อ่าไม่ได้ลดเพราะม็อบเนี่ยร้อนแรงอยู่แล้วถ้าผ่านหลักการเมื่อไหร่ก็ นับถอยหลังเลย นับถอยหลังของรัฐบาลไปเลยไปเร็วตามที่เราพูดกันเลย
เฮ้ยแต่สภามันปิดสี่เดือน
ครับ
แล้วเขาไปตั้งกรรมาธิการก็งุบงิบงุบงิบทำกันเบาๆม็อบก็ไม่รู้อยู่ด
ครับ อ่านั่นแหละครับ มันไม่งุ้มยิบเพราะว่ามันมีประเด็นอื่นออกมาอยู่ดีนี่ไงที่เราบอกหลังอภิปรายเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมันโลกซ้ำกรรมซัดประเด็นมันเยอะเหลือเกิน
ี คิดว่าจุดติดไหมม็อบ
อัดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ว่าจุดติดไหมแค่วันนี้เราก็เห็นแล้วแค่เมื่อวานที่เราเห็นเอกสารแล้วก็ความต่อเนื่องกันมาเพียงแต่เขารอเนี่ยแหละ ถ้าวันนี้รับเมื่อไหร่ละพรุ่งนี้โกลาหลเลย
เมื่อวานนี้คุณจตุพรพรหมพันธ์นั่งเก้าอี้ตัวเนี้ยเขาบอกว่ารัฐบาลน่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
คิดว่าม็อบอ่ะ
ใช่ครับ
มากัน
ครับ
กระหย่อมหนึ่ง
ครับ
ไม่มีพลังคิดว่าอย่างเออ
นั่นแหละครับเพราะรัฐบาลเนี่ยก็จะคิดเข้าข้างตัวเอง มันก็เหมือนตอนไอ้พรบสุดซอย เข้าข้างตัวเองเหมือนกัน
โอ้นี่พูดเหมือนคุณจตุพรเลยนะ
เข้าข้างตัวแล้วพี่มันอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยไง
คือวันนั้นเอาเอาถอยหลังถอยหลังไปสิบกว่าปีก่อนนะ
เออ ใช่ครับใช่ครับ
ทางการข่าวทางความมั่นคง
ครับ
รู้ใช่ไหมว่าเอาไม่อยู่แล้ว
เอาไม่อยู่พี่เป็นส่วนในการที่อยู่ในกลุ่มที่ปีการประเมินคือเอาไม่อยู่
ในวันนั้นนะ
เออนะวันนั้นนะ
แล้วในวันนี้ล่ะ
ก็เหมือนกัน
ซ้ำรอยไหม
พี่ตรงเนี้ยที่ซ้ำรอยตรงไหนรู้ป่ะรัฐบาลนี่เหนื่อยกว่านั้นอีกเพราะไม่มีฝ่ายความมั่นคงแจ้งด้วยซ้ำไป ไอ้สมัยนั้นมันมีแจ้งนะ แต่สมัยเนี้ยไม่มีแนวร่วมของฝ่ายประจำเลย
โอ้โห
อาการหนักเข้าไปอีก
เป็นไปได้ไหม
ครับ
ในสิบกว่าปีก่อนกฎหมายนั้นน่ะมันก็ยังก้ำกงก้ำกึ่งเพราะมันมีผู้ได้ประโยชน์เป็นผู้เข้าร่วมการชุมนุมถูกไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เรายังนิรโทษให้คนร่วมชุมนุมนี่นะ
อ่านั่นแหละครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเราบอกว่ากินทีละคำ
อ่า
ควรจะนิรโทษพวกที่แบบข้างล่างมาละที่เขาไม่เกี่ยวคีแมนอะไรก็ไว้ก่อน
อ่าตอนนั้นน่ะมันยังมันยังบอกประชาชนได้ประโยชน์
อ่า อ่าถูกต้องประชาชนได้
แต่พอมาเรื่องบ่อนนี่มันหาประชาชนได้ประโยชน์ยากมาก
มันไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีการได้ประโยชน์เลยนะของประชาชนมันแค่คนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่ได้ประโยชน์ไป
โอ้โห เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ ถ้า รัฐบาลภายใต้การนำของคุณแพทองธาร
ครับ
ยังคงยืนยันว่าร่าง Entertainment Complex เอาผมบวกให้พนันออนไลน์อีกอันหนึ่งนะ
ครับ ครับ ครับอืม
เป็นสิ่งที่มีประโยชน์
ครับ
ถึงลาออกถึงยุบสภาหรืออาจจะโดนอย่างอื่นใช่ไหม
อันเนี้ยเราไม่อยากต้องการให้ไปโดนอย่างอื่น แต่เชื่อว่าอิทธิฤทธิ์ของพลังประชาชนเนี่ยนะครับ เจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริงเนี่ยจัดการได้
ถ้าเขาลดแรงกดดัน
ครับ
ด้วยการบอกอ่ะถ้าอย่างนั้น ผ่านวาระที่หนึ่งก่อน
ครับ
แล้วไปทำประชามติเอ้ยไม่ได้สิ
ครับ ไม่ได้
อ่ะถ้าอย่างนั้นยอมถอย
มันต้องไปวาระที่สองเพื่อการมาธิการแล้วครับ
ยอมถอยไปผ่านประชามติก่อน
ครับ
ได้ไหม
ก็อันเนี้ยมันแค่ซื้อเวลาแต่สุดท้ายเนี่ยจาก อะไรปัจจัยที่ทำให้รัฐบาลไปไม่รอดจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาเนี่ยสุดท้ายรัฐบาลนี้ไปอยู่ดีเรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำนะ เรื่องนี้ก็ไม่ผ่านอยู่แล้วเพราะเรื่องอื่นก็จะทำให้รัฐบาลมีอันเป็นไปอยู่แล้วเหมือนกัน
ภาพที่คุณแพทองธาร
ครับ
ไปที่บุรีรัมย์วันนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ควงแขนไปกับคุณเนวินชิดชอบตรวจดูสนามชงสนามช้างมันยิ่งตอกย้ำในใจประชาชนไหม
ครับ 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 ก็มันก็ตอกย้ำแต่ประชาชนเคยชินแล้วว่าเป็นละครไง เพราะที่ผ่านมาพรรคสีน้ำเงินก็แสดงแบบนี้แล้วไม่เคยเห็นด้วยสักเรื่อง
คำว่าตอกย้ำประชาชนผมอาจจะถามสั้นไป
ครับ
คือเหมือนกับว่าประชาชนเนี่ยกำลังหวาดวิตกทั้งภัยธรรมชาติแผ่นดินไหว
ใช่ครับ
ทั้งภัยเศรษฐกิจเรื่องสหรัฐอเมริกาทั้งเรื่องสังคมบ่อนคาสิโนเอ๊ะทำไมนายกดู
ใช่ครับครับ ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนชิวๆอ่ะอ่ะอ่ะ
นี่ล่ะถูกต้อง มันมีปัญหาเนี่ยที่ประชาชนตอนนี้มีความเข้าใจตรงกันไปแล้วล่ะ ว่าปัญหาในเรื่องภาวะผู้นำ นะฮะวุฒิภาวะในการนำเนี่ยนะครับ
อือหือ
มันมีปัญหาอยู่แล้วประชาชนเนี่ยตอนนี้กำลังรอเวลาที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่เท่านั้นเอง เพราะประชาชนยังเชื่อมั่นจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมายังไงก็ไปสู่จุดหมายนั้นใช่ครับ
อือหือคุณผู้ชม เท่ากับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลดึงดันในการเอาเรื่องบ่อนเข้าสู่การพิจารณา
ครับ ครับ ครับ
นั่นคือการเทน้ำมันเข้าสู่กองไฟเลย
โอ้นั่นเลยครับเพราะนโยบายนี้ประชาชนเห็นพ้องต้องกันแล้วมันสะท้อนว่าจริงๆแล้วรัฐบาลนี้ไม่มีฝีมือ มันเป็นนโยบายของการสิ้นคิดสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับพอเมื่อเป็นสิ่งพนันเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่ได้ต่างกับยาเสพติดนะ มันคือสิ่งเสพติดเหมือนกัน สิ่งพนันเนี่ยคือสิ่งเสพติดนะ แล้วเราก็เห็นไหมยาเสพติดคนที่เสพมันจบยังไง คนที่เล่นการพนันผีพนันไม่ได้ต่างกันกับที่คนเสพยาเสพติด ไฟไหม้ยังเหลือที่ดิน แต่ถ้ายาเสพติดกับการพนันเนี่ยไม่เหลืออะไรสักอย่าง
เราเรามองไปข้างหน้าเอาละนะกระบวนการขั้นตอนทุกอย่างมันต้องใช้เวลา
ครับ ใช่ครับ
มันอาจจะไม่พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินหงายภายในวันสองวันสมมุติว่าเขาดันเข้าสภาได้ผ่านวาระที่หนึ่ง
อ่านั่นแหละครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ไปสู่ชั้นกรรมาธิการ
ครับ
ข่าวมันต้องออกตลอดถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ถ้าไปแก้เงื่อนไขว่าต้องมีห้าสิบล้านหกเดือน
ครับ ครับ
ไปแก้เงื่อนไขคนไทยเข้าไปเล่นยากๆให้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ
ไปแก้เงื่อนไขสารพัดอย่างเพื่อให้บ่อนการพนันนี้สามารถดูดเงินจากคนไทย
ครับ ครับ
ถึงตรงนั้น
ใช่ครับ
ก็เทน้ำมันเข้าสู่กองไฟอยู่ดี
เลยคือผ่านเมื่อไหร่ก็เทแล้ว แล้วตัวจะไปปรับว่าเงื่อนไขให้มันดูแข็งแรงขึ้นหรืออ่อนก็ไม่รู้ คือถ้ามันไม่ผ่านวันนี้นะนับถอยหลังรัฐบาลไปได้เลย ไม่ว่าคุณจะไปปรับเงื่อนไขให้มันดูว่าคนก็ไปเล่นคนไทยก็ไปเล่นยากขึ้นหรืออะไรก็ตามนะเพราะมันจะไม่มีใครฟังแล้วเพราะหลักการของคนบอกว่าต้องไม่เกิดคาสิโน
คือหมายความว่าณวันนี้คนจำนวนมากแต่รัฐบาลบอกว่าคนผมผมก็พยายามเข้าข้างรัฐบาลบ้างนะคนจำนวน
มากใช่ถูกต้องครับ ครับครับ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์จากการรับฟังประชาพิจารณ์นะเห็นไหม
ครับ ครับถูกต้องครับ
เห็นด้วยให้มีบ่อนคาสิโนนะ
ครับเพราะไอ้ประชาพิจารณ์นั้นไม่มีใครเชื่อถือเลยโดยเฉพาะท่านอาจารย์สมชัยออกมาชี้แล้วไงไอ้แต่ละหมวดอะไรเนี่ยแล้วเปอร์เซ็นต์มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันซึ่งในทางสถิติถือว่าแบบนี้ไม่ใช่ละถือเป็นสิ่งที่ไม่แม่นตรง
อุ้ย แปลว่าถ้า
ในแต่ละหมวดแปดสิบกว่าต้นๆแปดสิบกว่าต้นๆเฮ้ยที่จริงมันต้องมีต่างกันบ้างเจ็ดสิบกว่าแปดสิบ หกสิบ ห้าสิบ ไอ้นี่ไอ้หมวดที่จะชี้เนี่ย ปั๊บเนี่ยปรากฏว่าเป็นปัจจัยที่จะชี้เนี่ยโอ้มันได้เปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าไม่มีความต่างกันเลย
โอ้ คือไปเลือกเอาแค่หัวข้อมาพูด
อ่านั่นแหละครับเพราะแล้วก็จะพยายามเน้นเหมือนลวงกันอะเน้นไปเรื่อง entertainment แล้วเอาคาสิโนแอบแอบไว้
ฮะ
อ่าครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับ กองไฟออกมาแล้วรอว่าคุณจะเทน้ำมันหรือเปล่า
อ่าครับ ถูกต้อง
แต่เมื่อเช้าไฟอีกกองมาเหมือนกัน <laughs> แล้วคำพูดที่บอกว่าไม่ต้องห่วงคิดว่าเจรจากับสหรัฐอเมริกาได้โม
ครับ ครับ
คือมันยิ่งทำให้ ภาคธุรกิจ
ครับ
จะจับมือกับ ภาคอื่นๆที่ต่อต้านคาสิโนหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะกลับมานะอ่ะเดี๋ยวกลับมาครับกลับเข้ามาช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมอาจจะยัง
ครับ ครับ ใช่ครับ
เกือบหมดแรงเดี๋ยวฟังช่วงสุดท้ายอาจจะหมดแรง พลโทพลดอนครับ
ครับ
ประเทศที่อันตรายที่สุด
ครับ
คือประเทศที่รู้ว่าตัวเองอยู่ในสภาวะวิกฤตแล้วก็หาทางแก้ไม่ได้นั่นประเทศอันตรายที่สุด
ครับ ใช่ครับ
แต่ประเทศที่อันตรายมากกว่าประเทศอันตรายที่สุดคือ
ครับ
ประเทศที่มีแต่คนไม่รู้ว่าณขณะนี้เรากำลังอยู่ในวิกฤต
อันตราย ถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
ถูกต้องไหม ประเทศไทยเป็นอย่างนั้นไหมตอนนี้
ตอนนี้เราเข้าเกณฑ์แบบนั้นเลยนะเพราะเราไม่รู้เดินมาถึงเส้นตรงนี้ได้ยังไงเรากำลังเดินมาถึงเส้นที่จะเป็นรัฐล้มเหลว แต่เราก็ยังเดินไปโดยเหมือนไม่ได้รู้เลย เพราะจุดตรงเนี้ย ที่เรา ใกล้ถึงเนี่ยนะพี่ว่าพี่น้องประชาชนและสังคมคนที่มี อ่าและวุฒิภาวะมีสติปัญญาต่างๆเนี่ย เห็นสภาพการของสภาวะการประเทศตอนนี้ชัดเลยนะ ถ้าสภาวิชาชีพ กระบวนการยุติธรรมองค์กรอิสระนะไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตนนะ ให้ยุติธรรมเป็นธรรมทันเวลานะประเทศนี้เข้าเกณฑ์รัฐล้มเหลวทันทีเลยซึ่งตอนนี้มันไปไปรออยู่ที่เส้นแดงแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
อ่าไม่น่าเชื่อแต่ถ้าองค์กรที่กลไกที่พี่กล่าวทั้งหลายเนี่ย ไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามที่พี่บอกเนี่ยเป็นธรรมยุติธรรมทันเวลานะ เข้าเกณฑ์แล้วพอเข้าเกณฑ์ failed state รัฐล้มเหลวเนี่ยมันฟื้นตัวกลับยากมากๆหรือไม่มีโอกาสกลับได้เลย
คือเราเคยเป็นประเทศเราเป็นประเทศดาวรุ่งมากนะครับในรอบ
ใช่ครับ
สามสิบสี่สิบปีที่ผ่านมา
ถูกต้อง
เราพัฒนาไปหลายๆด้าน
ครับ
แต่ณวันนี้เรากำลังกลับมาต้องต้องกลับมาตามเพื่อนบ้านแล้วอย่างนั้นหรือเปล่า
โอ้ตามและตามห่างด้วยนะ แต่สิ่งที่อันตรายนี่ไงประเทศที่ติดเรากับในภูมิภาคนี้ ก็นำเราแต่เป็นนำในแบบอย่างที่ มันไม่ควรจะนำ ไม่ว่าจะประเทศ <laughs> มันเลยกลายเป็นว่าเออมันเป็นบรรยากาศของการไปนำว่าถูกตราหน้าว่าภูมิภาคนี้
ผมเข้าใจ
เป็นบ่อเกิดของอาชญากรรมข้ามชาติ สามประเทศถูกกล่าวหาไปแล้ว แล้วมีประเทศที่สี่คือประเทศไทยไปจ่ออยู่ พอมาเจอนโยบายคาสิโนเนี่ยเขาบอกที่เขากล่าวหาเนี่ยไม่ผิดเลย เพราะเขามองว่านโยบายคาสิโนเราตรงนี้มันไม่ได้ไปส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่มันไปส่งเสริมการฟอกเงินในด่านสุดท้าย ของการได้เงินมาที่ผิดกฎหมาย ของแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติใช่ครับ
ซึ่งพฤติกรรมฟอกเงินเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องบอกนะครับว่าเป็นที่รังเกียจของชาติทุกชาติทั่วโลกทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ
ถูกต้อง ใช่ เพราะมันเป็นการเอาเงินผิดกฎหมายของเขาอะ
ถูก
มาฟอกเป็นเงินขาวและกลับไปทำให้ดูดีในประเทศเขา แต่จริงๆไม่ได้ดีเพราะมันมีรากเหง้ามาจากความชั่วร้าย
คือเงินผิดกฎหมายในทุกประเทศอ่ะ
อ่าแต่มันทำให้ไอ้พวกที่เป็นคนชั่วร้ายเนี่ยดูดีแต่ไอ้คนทุกข์ยากเนี่ยคือพี่น้องประชาชนเขาใช่ครับ
อ่า ฮะ ไม่มีสักนิดในใจ คุณพลดอนเลยเหรอว่า
ครับ
ถ้าเปิด Entertainment Complex เปิดบ่อนแล้วเอาบ่อนก่อนนะ
ครับ ครับ ครับ
จะได้รายได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง สองแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านบาทต่อปี
ครับ
ไม่มีสักนิดที่คิดว่าประชาชนคนไทยจะได้ดิบได้ดีมีรายได้อ้าอ้าลืมตาอ้าปากได้จากการเปิด Entertainment Complex ตามที่รัฐบาลว่า
มันเป็นการขายฝันแล้วดูจากข้อเท็จจริงเลยไง เมียนมาไง เมียวดีไงบ่อนเต็มเลยชเวโกกง เคเคปาร์คอะไรเนี่ยเต็มไปหมดจริงไหม กัมพูชาปอยเป็ดศรีหนุวิล
คือผมพยายามจะวาดภาพอนาคตนะตามที่รัฐบาลเขาว่านะอ่า
ลาว อ่า ใช่ไหมลาวคิงโรมัน อ้าวมีคาสิโนหมดอ่ะ แล้วแล้วเป็นยังไงอ่ะ
เออจริง
ปรากฏว่าถ้าเราลึกเข้าไปถ้าคนเคยไปในพื้นที่เหล่านี้ ประชาชนประชากรที่อยู่แถวนั้นน่ะคล้ายๆซอมบี้เลย
ตะวันตกชเวโกโก
เอ อ
อ้าวตะวันออกเฉียงเหนือคิงโรมันที่ลาวตะวันออกก็คือปอยเปต
อ่า อ่ะช่วยไปดูที่ว่ามันทำให้รู้สึกว่าสดชื่นประชาชนดูดีกินดีไหม
เอาใต้ไง ใต้ไงที่มาเลเกนติ้งแล้วก็ที่สิงคโปร์มารีนาเบแซนอ้าวเขาพัฒนานี่ได้รายได้ไง
อ่า ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ครับ ทำไมมีการพัฒนาจำกัดแต่ถามไหมมาเลเซียกับสิงคโปร์เคยพูดว่าว่ามีรายได้ร่ำรวยมาจากคาสิโน
ไม่มี
แต่เห็นไหมไม่มีแต่ที่เขายังพออนุโลมมีอยู่ได้เนี่ยเพราะเขามีหลักมาตรฐานปัจจัยมาตรฐานอยู่ข้อหนึ่ง ทำให้เขาเกิดได้ คือเจ้าหน้าที่รัฐ ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยความมั่นคงมีธรรมาภิบาลสูง
ไม่คอร์รัปชัน
เขาถึงเปิดได้ใช่ ถ้าปัจจัยนี้มีถึงจะเปิดได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ประสงค์จะเปิดอะเพียงแต่เพราะว่าการสาหกิจสถานการณ์เศรษฐกิจยุคนั้นเนี่ยอ่ะมันพอจะหารายได้ได้ก็เปิดแต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นในภาพปัจจุบันนี่นะ ถ้าให้เขาเปิดนะเขาไม่เปิดละ แต่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งเดิมที่มีอยู่ก็ว่าไปแต่ถ้าจะเปิดใหม่ไม่มีเปิดละ
สิงคโปร์ สิงคโปร์เองถึงขนาดบอกว่าใช้เวลาสิบห้าปี
ครับ ใช่ครับ
ในการศึกษา
ใช่ครับ
และ พอเปิดจริงผลกระทบเยอะมาก
ใช่ครับ
ขนาดเขาสิบห้าปีนะ
ถูก อ่า นี่ไง เราดูเลยแม้กระทั่งประเทศจีนน่ะ
ไล่จับเลย
เออใช่ไหมก็ยังมีให้นอกประเทศอยู่ที่มาเก๊า
อืมแต่เขาจะลดลดลงแล้วแล้วจะปิดด้วย
เออแล้วตอนนี้ไงไอ้ที่จะหนีจากเนี่ยมันจะจะมาเราไง
เอาล่ะเรื่องบ่อน
ครับ ครับ
ก็เป็นเป็นเป็นกองไฟใหญ่ๆ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากกองหนึ่งแต่
ใช่ครับ
มันก็ยังพูดได้ว่าเอ้าผีการพนันถึงจะพังพินาศวอดวายแต่เรื่องเศรษฐกิจเมื่อเช้านี้อันนี้น่าจะพัง
ครับ ครับ นี่แหละ
เกือบทั้งประเทศไหมฮะสำหรับอัตราภาษีกีดกันทางการค้าของสหรัฐอเมริกา
พังแน่เลยเพราะว่ามันจะมีปัญหาของผู้ลงทุนสิ่งที่เราต้องการที่สุดตอนนี้เพราะผู้ลงทุนนะครับเพื่อสร้างงานต่างๆสร้าง skill ของแรงงานและสร้างรายได้ แต่ปรากฏว่าพอมาลงทุนและสร้างไอ้สินค้ามันจะส่งไปขายมันขายไม่ได้ เพราะเราปฏิเสธไม่ได้นะตลาดใหญ่แล้วทำให้ จี ดี พี เราโตอะไรขึ้นมานี่ของสหรัฐเลยนะ
ก็เราได้ดุลการค้าเขาสี่หมื่นกว่าล้านน่ะล้านกว่าล้านน่ะอ่ะ
อ่าเห็นไหม ล้านล้านอ่าพูดได้ง่ายเลยอ่าใช่ไหม
ถ้าราคาสินค้าเราแพงขึ้นมันก็ขายได้น้อยลง
อ่า ฉะนั้นมาเลยแล้วมันจะเป็นปัญหาเลยเพราะว่าพอเราจะวิ่งเอาสินค้านี้ไปที่อื่นปรากฏว่าประเทศอื่นที่โดนเนี่ย ก็จะไปเหมือนกันแต่ประเทศอื่นเนี่ยมันโดนเรื่องตัวนี้น้อยกว่าเราไง
มันก็โดนแบบ
reciprocal tariff เนี่ยเขาเรียกภาษีต่างตอบแทนเนี่ยเขาโดนน้อยกันเขาก็จะไปหรือพอเขาจะไปลงทุนเขาก็จะไป แล้วแต่ปรากฏว่าเราเนี่ยจะโชคร้ายกลายจะเป็นตลาดที่สินค้าจากอื่นมาที่เราอีกต่างหากโดยเฉพาะจากประเทศจีน และเราเห็นคราวนี้เลยถ้าเราตั้งข้อสังเกตนะประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเราเนี่ยที่จะโดนภาษีแบบมึน แบบว่าไปไม่เป็นเนี่ยนะ จะเกี่ยวข้องกับมีความสัมพันธ์กับประเทศจีนหมด และลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นฐานการผลิตฐานการส่งออกแทนจีนน่ะเหมือนเป็นสงครามตัวแทน ไปแต่สหรัฐมาดักทางหมดเราดูง่ายๆเลยไม่ว่าจะเวียดนามนะเจอเข้าไป สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไทยโดนไป สามสิบหก นะกัมพูชาโดนไป สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลาวโดนไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมียนมา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น จากประเทศพวกนี้เราเห็นเลยแสดงว่าเป้าหมายเขามองเห็นเลยว่าประเทศเหล่านี้จะเป็นฐานผลิตหรือเป็นอะไรเป็นช่องออกสงครามตัวแทนของจีนส่งสินค้าไปก็ถูกดักหมด
คือขออนุญาตต้องแบ่งตรงๆเมียนมา
ครับ ครับ ครับ
กัมพูชา
ครับ
ลาวโอเคเราให้เขาอยู่กลุ่มหนึ่งยังไงพี่จีนก็คงไม่ทิ้งหรอก
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับครับ
เหลือก็เหลือเวียดนามกับเราที่โดนในระดับหนัก
ครับ ครับ
ถามจริงๆเหอะไม่เชื่อเหรอครับที่ท่านนายกบอกว่า ก็พูดคุยกับรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วพูดคุยกันมาสักพักแล้วโดยเฉพาะตั้งทีมเจรจาไม่ต้องเป็นห่วง
คือแค่อ้างว่าพูดกับรัฐมนตรีช่วยคลังนี่ก็เท่ากับไม่รู้เรื่องแล้วนะ เพราะประเด็นเนี้ยที่จริงพอเช้ามาในคนนั่งหัวโต๊ะกันทั้งหมดก็คือนายกรองนายก ฝ่ายเศรษฐกิจแล้วเป็นรัฐมนตรีคลังด้วยรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีเกษตรอะไรต่างๆต้องครบเครื่องที่จะแถลงแต่สิ่งตรงเนี้ยภาคเอกชนเขารู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลเนี้ยมันไม่ได้มีการเตรียมการมันมานั่งโกหกแบบตามเดิมเพราะอะไรป่ะเพราะสิ่งเหล่านี้คุณต้องเตรียมตั้งแต่มาเป็นรัฐบาลวันแรกแล้วเพราะเรารู้อยู่แล้วประธานาธิบดีสหรัฐประกาศออกไปยังไง มันต้องตั้งแต่วันแรกที่มาเป็นแล้วนะ
คือคุณต้องประเมินความความน่าจะเป็นแล้วว่าถ้าไบเดนได้ต่อ
อ้าว ถูกต้อง อ่าถ้าเป็นทรัมป์ยังไง
อ่าไม่ใช่ตอนตอนนั้นเป็นเป็นใครนะคุณสุภาพสตรีอ่ะชื่ออะไรนะอ่ะที่มาแทนไบเดนอ่ะอ่าไม่เป็นไร
อ่านั่นแหละ
ถ้าเป็นทรัมป์จะเป็นยังไงคุณต้องมีแล้วสองทางแล้วอ่า
อ่านั่นถูกต้องจะถูกต้อง ต้องเตรียมพอเห็นออกมาปั้งเห็นไหมพอปั๊บเราเห็นเลยไหมเวียดนามไปทันที อินโดนีเซียก็ไปทันทีญี่ปุ่นก็ไปทันทีเกาหลีก็ไปที่สหรัฐเลยนะ ของเราเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นพอเราพูดอะไรเนี่ยประชาชนรู้แล้วเฮ้ยคุณไม่ได้มีการเตรียมการและถ้าในวงการธุรกิจนะพวกหอการค้าเนี่ย เขาถึงกระตุ้นมาไม่รู้กี่ครั้งอะ
โอ้เขาถึงขนาดบอกเลย
แล้วไอ้ไหมกระตุ้นเตรียมอย่างก็แสดงเนี่ยเป็นสิ่งบอกเหตุว่าแสดงรัฐบาลไม่ได้เตรียมถ้าเตรียมแล้วหอการค้าออกมาพูดทำไมแล้วสภาอุตสาหกรรมมาพูดทำไมแล้ว
เหลืออีกเจ็ดวันน่ะไม่ทันหรอ
ใช่ไหมเออ
อีกเจ็ดวันไงทันไหมไปต่อรอง
มันจะอะไรล่ะ มันและปัญหาหนักด้วยนะที่ว่าจะไปต่อรองเนี่ยไม่รู้จะผ่านวีซ่าได้ไปสหรัฐอีกเปล่านะ
ผมเห็นด้วยนะคือเมื่อเช้าเนี่ยคุณนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลายคนตกใจ
อ่า ใช่ครับ ใช่
ที่ผู้สื่อข่าวถามรู้ไหมว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาจากไหนคือถ้าถ้าถ้าเตรียมการมาจะต้องบอกเลยเจ็ดสิบสองนี้มาจากนี่ค่ะมาจากนี่
เออ ใช่ อ่าว่าตัวตั้งเนี่ยสหรัฐเฮ้ยทำไมตัวตั้งนี้เพราะเรามองว่าตัวตั้งค่าเฉลี่ยมันน่าจะอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไง
อ่ะแต่คุณต้องบอกแล้วว่าเจ็ดสิบสองมาจากอะไร
อ่าแต่สหรัฐเนี่ยมาเอาใน non tariff barrier เนี่ยนะไอ้ภาษีข้างนอกไอ้กีดขวางเอ๊ะทำไมเป็นเจ็ดสิบสองอ่ะ
อ่า อ่าอ่า คือนายกต้องตอบว่า
ถ้าเข้าใจจะตอบได้ว่าเอ้ยเขาไปเอาตัวสูงสุดจริงไหมอ่า
หรือมาจากสินค้าประเภทนี้อ่าแต่นายกบอกโหยเจ็ดสิบสองเลยคนฟังตกใจเลยอ่ะ
หรืออ่า ใช่ไหม
เฮ้ย
หรือบางคนไปบอกว่าเอ๊ะเขียนผิดหรือเปล่า
ไม่ใช่
<laughs> ใช่ไหมนี่ไงคือแสดงว่าคือมันไม่รู้ไงแต่ถ้ารู้เนี่ยมันจะแบบที่ต้นว่าจะต้องตอบได้ทันทีเอ๊ะแสดงว่าเขามาจากสมมติฐานตัวนั้น
ไม่ใช่ เข้าใจว่าสหรัฐอเมริกาเอาภาษีตัวนี้ขึ้นเป็นตัวหลักเดี๋ยวทีมเจรจาของเราจะไปบอกว่าตลอดเวลาอ่ะมันต้องโชะโชะโชะอย่างนี้อันนี้เราไม่ได้เก่งกว่าท่านนะเออ
ใช่ครับอ่าเป็นตัวหลัก จะไปถูกต้อง อ่านั่นแหละครับ เพราะตอนนี้ถ้าเราเห็นชัดเลยล่ะจริงๆเนี่ยเรามาเจรจาตอนมันสายแล้วล่ะที่หอการค้าอะไรบอกตั้งแต่เนี่ยแต่พอผลมันออกแบบนี้ทีมเจรจาไม่อยากออกมานั่งแถลง เพราะจะกลายเป็นว่าตัวเองล้มเหลว
ฮะ
อ่าไปต่อรองไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราดูในประเทศอันอื่นเนี่ยซึ่งเขาใหญ่กับเรามากอินโดนีเซียเขาโดนแค่สามสิบสองอ้าวมาเลเซียสามสิบสี่สิงคโปร์แค่สิบเองฟิลิปปินส์สิบเจ็ดอันนี้คือแนวร่วมกับสหรัฐชัดๆเลย
คือก็จะมีอินโดอินโดกับมาเลที่โดนหนักเหมือนกันสามสิบกว่าแต่ว่า
อ่า ใช่ ใช่
ก็เข้าใจว่าเขาตั้งทีมแล้ว
ตั้งทีมแล้วใช่ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้ ทีนี้วกกลับมาเอาละนาทีสุดท้ายท่านพลโทภราดรเพราะฉะนั้นคำว่า
ครับ ครับ
นายใหญ่รอด
ครับ
นายน้อยรอด
ครับ
พวกเราก็รอดกันหมด
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมีคนวงเล็บต่อว่า
ครับ ครับ
นายใหญ่รอดนายน้อยรอดพวกเรารอดกันหมดแต่ประเทศชาติจะตายอยู่แค่คนเดียวจริงไหม
ก็นั่นน่ะน้ำหนักมันเป็นอย่างนั้นแต่เชื่อว่าในข้อเท็จจริงสุดท้ายที่กล่าวมาแล้วชั้นต้นไม่รอดสักคน แต่ประเทศจะรอดเพราะพี่น้องประชาชนจะต้องรีบลุกกลับมาเปลี่ยนแปลงเพราะไม่งั้นประชาชนบอกว่าผมไม่รอดฉันไม่รอดฉะนั้นต้องตัดไอ้ปัจจัยที่ทำให้และตัวนี้จริงนะสถานการณ์ที่มาถึงตรงนี้เนี่ยเหตุปัจจัยหลักที่จะทำให้เราสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้นะ แล้วทำให้ประเทศรอด คือรัฐบาลนี้ต้องพ้นไป เป็นเหตุปัจจัยนะเหตุปัจจัยที่จะทำให้เราสามารถแก้ไขคลี่คลายได้ มันเหลืออย่างเดียวเลยนะเป็นอื่นไม่ได้คือรัฐบาลนี้ และผู้นำนี้ต้องพ้นจากการเป็นรัฐบาลไป
คือตอนนี้ประเทศไทยต้องการทีมในฝันจริงๆ
ใช่ต้องมาใหม่แล้ว
ที่ที่มีฝีมือจริงๆ
เพราะ ที่อยู่เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขไง มันเป็นเงื่อนไขบอกนะตั้งแต่เกี่ยวกับอุยกูก็ตามไอ้เรื่องภาษีนี้ก็ตาม
ฮะ
อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้แล้วเพราะเหตุปัจจัยมันคือตัวรัฐบาลเป็นเองไงไม่ใช่คนอื่น
ครับ เพราะฉะนั้นสรุป
ครับ
ประชาชนนี่แหละที่จะตอบว่าถ้าฉันจะรอดฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอรอดอีกต่อไปถูกต้องนะอ่ะนี่ก็คือเรื่องนี้ต้องเคลียร์ประจำวันนี้นะครับก็คุณผู้ชมสามารถเข้ามาชมรายการนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง
ถูกต้อง อ่าใช่ครับ
เจ เค Top News สิบแปด เวลาก็ประมาณนี้วันนี้ผมและพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมีสองรสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ คัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซบก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือว่า ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ